ท่านผู้บัญชาการครับความคืบหน้าในเรื่องของกรณีของดารานักแสดงสาวที่ พลัดตกน้ำครับตอนนี้มีความคืบหน้าอย่างไรบ้างครับท่านครับ
ก็ได้สั่งกำชับให้ท่านผู้การนนทบุรีนะครับแล้วก็ผู้กำกับเมืองนนทบุรีเนี่ย ดำเนินการสอบสวนเบื้องต้นนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็เรือเป็นเรือ อยู่ที่ไหนใครเป็นคนขับบนเรือมีใครบ้างนะครับ ตอนนี้ก็พอทราบเบื้องต้นแล้วว่า มี ผู้โดยสารบนเรือเนี่ย6 คนเป็นชาย3 คนหญิง3 คน แล้วก็มีคนขับเรือ1 คนเรือจะออก จากในช่วงออกจากแถวแถวท่าเรือฝั่งตรงข้ามท่าน้ำนนท์เนี่ยนะประมาณ 5 โมงเย็นมุ่งหน้าไปทาง ปทุมธานีไปทานข้าวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ เดินทางล่องกลับลงมาทางใต้ทิศใต้เพื่อเข้าไปเขตพื้นที่นครบาลว่าจะไป ดูสะพานพระราม 7พระราม 8อะไรกันนั้น
ครับ
นะครับ แล้วก็ช่วงนี้เบื้องต้นเนี่ย ทราบข้อมูลเบื้องต้นขนาดนี้นะครับแล้วก็ รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ย ยังไม่ทราบอะไรมากไปกว่านี้นะครับแล้วก็ พนักงานสอบสวนของนนทบุรีผู้กำกับนนทบุรีเนี่ยตอนนี้ พยายามติดต่อผู้โดยสารบนเรือที่เหลือทั้ง5 คนนะครับ ได้ สามารถติดต่อได้ยังไงหรือนัดมาพบ ให้ปากคำเพิ่มเติมยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะนำเรียน ต่อไปนะครับ
คุณแม่ของคุณแตงโมเนี่ยนะครับบอกว่า
ทราบว่าทางผู้โดยสารบนเรือเนี่ยแจ้งไปที่191ตอนประมาณ สัก 5 ทุ่มเศษ นะครับ
ครับ
แล้วก็ทาง191เนี่ยก็แจ้งกลับไปที่ เมืองสภ.เมืองนนทบุรีเนี่ยประมาณ หลังจาก 5 ทุ่ม 20 5 ทุ่ม 30อะไรประมาณนั้น
ครับ
นะครับ ก็ในเบื้องต้นเมื่อคืนนี้พนักงานสอบสวนของสภ.เมืองนนท์ก็ได้ออกไป พบกับ เจ้าที่อาสาที่ ช่วยหา ขับเรือหาพวกเจ็ตสกีอาสาสมัคร ที่ช่วยหาตั้งแต่เมื่อคืนพนักงานสอบสวนครับเมื่อคืนนะฮะก็
ครับ
ยังไม่พบ คุณแตงโมก็ตอนนี้เนี่ยคงต้องรอที่ผู้โดยสารบนเรือเนี่ยมาให้ปากคำนะฮะตอนนี้กำลัง พยายามติดต่ออยู่ว่ามีใครบ้างแล้วก็ต้องเชิญมาพบพนักงานสอบสวนของสภ.เมืองนนท์ นะครับ
ครับ
ตรงนั้นก็คงจะได้ข้อเท็จจริงความกระจ่างมากขึ้นนะฮะ